กับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับพี่หมูบอกสกินอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยพี่หมูเนี่ยได้ไปเจอโพสต์หนึ่งนะครับในกลุ่มของ Garena Free Fire นะครับผมซึ่งไอตัวโพสต์นี้เนี่ยเขาเนี่ยได้เปิดโพสต์มาในทำนองที่ว่าเฮ้ยเรานึกถึง Free Fire ในยุคแรกๆว่ะเฮ้ยทำไม Free Fire ในยุคแรกๆเนี่ยมันถึงได้เป็นเกมที่ไม่มีดราม่าเล่นสนุกไม่จำเป็นต้องยิงหัวไม่จำเป็นต้องแคร์เขาเรียกว่าคำพูดของคนอื่นๆที่เขาเข้ามาว่าเราเหมือนในยุคนี้เช่นเฮ้ยทำไมไม่ยิงหัวเฮ้ยทำไมยิงตัวทำไมยิงต้องอัดตัวทำไมต้องซ้ำศพแล้วทำไมจะต้องนั่งแคมป์ นี่คือเหตุผลหนึ่งเลยที่เขาเรียกว่าผู้เล่นเก่าๆเนี่ยมักจะเพิ่มเพลอนะครับต้องใช้คำว่าพร่ำเพลอได้เลยเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันที่เมื่อก่อนการที่เราไม่จำเป็นต้องยิงหัวเนี่ยก็ไม่มีใครมาด่าเรานะแต่ทำไมยุคนี้ถึงโดนด่านะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาว่ากันเรื่องของยุคสมัย Free Fire กันนั่นเอง
ไอสัตว์ พวกมึงที่เข้ามาดูอ่ะ boxskin อ่ะ กดติดตามด้วยนะ เยิบเยิบ
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ มาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่หมูจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับยุคสมัย Free Fire ทุกคนได้ฟังกันนะครับเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เล่นคนหนึ่งนะครับที่อยู่มาตั้งแต่ยุคเก่าๆนะครับของตัว Free Fire นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นยุคสมัย2ฝั่งนะครับผมนั่นก็คือยุค CG กับยุค RUOK นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า2ยุคนี้เนี่ยต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับที่ทำให้มาแตกต่างกันแบบนี้นะจ๊ะ ผมจะเล่าสำหรับยุค CG ก่อนแล้วกันนะครับยุค CG เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นยุค แรกๆของเกมนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะยังไม่มีท่าเต้น จะยังไม่มีเทคนิคการยิงหัวนะครับผมหรือจะไม่มีเขาเรียกว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่เขาเพิ่งคิดขึ้นมาเช่นการซ้ำศพเนี่ยทำไมต้องซ้ำศพงงเลยดิ ทำไมจะต้องยิงพื้นทำไมจะต้องแบบว่าลุกนั่งในเกมทำไมจะต้องหาเพื่อนในเกมทำไมที่จะต้องลงทีม ยิงโซโล่แต่เจอทีม4นะครับมันจะไม่มีพวกนี้เว้ยคือยุค CG เนี่ยเป็นยุคที่ต้องบอกเลยว่า มันเป็นยุคของผู้เล่นที่มีความสนุกมากที่สุดเท่าที่ผมเนี่ยสัมผัสมาแล้วนะครับคือยุคนั้นเนี่ยเป็นการที่แบบเราแค่ลงมาเล่นกับเกมนะครับลงมาเก็บปืนยิงสนุกไปกับมันแล้วเราก็ได้ที่1นะครับสำหรับยุค CG คือเป็นอะไรที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบทนปวดหัวกับเรื่องดราม่าเหมือนยุคนี้นะครับคือมันสนุกอะทุกคนผมอยากย้อนกลับไปจริงๆนะเว้ย สำหรับยุคต่อไปเนี่ยเป็นยุคของ RUOK นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนผ่านแบบสมบูรณ์นะครับผมสำหรับยุคสับสโคปนะครับมาส่วนยุคของการยิงหัวนั่นเองคือยุคของการยิงหัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าดราม่าเนี่ยตามมากับการพัฒนาของเกมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือการซ้ำศพเนี่ย เป็นดราม่าหลักเลยก็ว่าได้ของเกม Free Fire ในยุคนี้นะครับการซ้ำศพเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า 1 มีคนตาย 2 มีคนซ้ำถูกไหม แต่ว่าการซ้ำเนี่ยผมจะไม่ลง detail แล้วกันนะครับเพราะว่าความคิดคนเราไม่เหมือนกันบางคนคิดว่าการซ้ำศพเนี่ยคือการเหยียดหยามกันเนี่ยเฮ้ยผมตายแล้วทำไมคุณต้องมาซ้ำต่อสำหรับอีกมุมมองหนึ่งก็คือเป็นมุมมองของผมแล้วกันนะครับอาจจะมีคนคิดเหมือนผมก็ว่าได้ มุมมองของผมเนี่ยการซ้ำศพคือการให้เกียรติซะด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าผมจะซ้ำใครเนี่ยก็คือ1ผมรู้จักเขา นะครับเช่นเด็กใน stream เนี่ยมาเจอผมทีไรมันก็ซ้ำผมตลอดนะครับผมก็ไม่เคยโกรธมันเพราะว่าเขารู้จักผมนะครับแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งก็คือผมเนี่ยอินกับเขามากๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยแม่งเล่นเก่งเว้ยคือคนที่ผมจะซ้ำเนี่ยคือคนที่เขาเล่นเก่งจนผมรู้สึกว่าผมหมั่นไส้มันมากๆเลยว่าเป็นไงอ่ะสุดท้ายมึงเก่งเหรอมึงก็ตายอยู่ดีใช่ปะล่ะนี่คือการซ้ำศพในมุมมองของผมนะครับก็เลยผมอาจจะ ไม่เข้ากลุ่มแล้วกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่าการซ้ำศพคือการเหยียดหยามกันเนี่ยก็ไม่ต้องเอาความคิดนั้นมาให้ผมนะครับเพราะว่าผมก็มีความคิดของผมเองนะครับอ่ะดราม่าต่อไปเป็นดราม่ายิงหัวครับสำหรับยุค RUOK นะครับยุค RUOK เนี่ยการยิงหัวเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอิทธิพลมากๆนะครับสำหรับอิทธิพลการยิงหัวเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า 1 ถ้าสมมติว่ามีผู้เล่นที่ยิงตัวอย่างเดียวเนี่ยแล้วไปยิงคนที่เขายิงหัวได้เนี่ยมันจะเกิดดราม่าการโพสต์กันในกลุ่มเว้ยซึ่งผมเจอมาแล้วนะครับเขาไปโพสต์ทำนองที่ว่าเฮ้ยทำไมอ่ะลง 4-4 ยิงไปแต่ตัวเหรอทำไมถึงไม่ยิงหัวเอ้าก็คือผู้เล่นแต่ละคนมันก็ไม่ได้มี skill play เหมือนกันถูกไหมผมเองเนี่ย เอาเป็นตัวผมเองเลยนะผมเองก็ไม่ได้เล่นเก่งเว้ยทุกคนเห็นผม stream เนี่ยผมยิงตัวยิงหัวสลับกันไปส่วนมากจะยิงตัวซะมากกว่าถูกไหมคือเราไม่ได้เก่งแต่สุดท้ายแล้วเราก็มีเทคนิคที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถชนะเกมนั้นได้เว้ยแต่บางคนมันอินหัวไงมันอินกับการยิงหัวอย่างเดียวมันก็มาด่าเราเว้ยผมอะเคยโดนด่าแล้วในโหมด 44 นะครับตอนนั้นไม่ได้ stream เว้ยตอนนั้นผมไปเก็บ rank เองคือผมไปฆ่าเขาได้แล้วเสร็จแล้วเขาก็เชิญผมไปด่าเว้ยเขาก็จะพูดทำนองที่ว่าทำไมอะครับยิงตัวเอ้ยทำไมต้องยิงตัวอย่างเดียวอะยิงหัวไม่เป็นหรอไหนลองยิงหัวดิอยากรู้ว่าจะเก่งเหมือนแบบนี้ไหมเอ้า คือผมผิดอะไรวะทุกคนคือผมก็ยิงตัวผมก็ชนะทำไมเขาจะต้องมาด่าผมว่าผมยิงหัวไม่เป็นวะงงงมีใครเป็นเหมือนกันไหมคือมันเป็นดราม่าที่แบบว่ามันเกิดขึ้นแบบบ่อยมากๆครับสำหรับดราม่ายิงหัวเนี่ยนะครับแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของยุคสมัยนี้นะครับก็คือยุค RUOK เนี่ยเป็นยุคการยิงหัวก็จริงนะครับแต่ดราม่าที่ตามมาส่วนมากจะมาพร้อมกับการพัฒนาของเกมเช่นท่าทางในเกม ท่าทางในเกมเนี่ยมีผลมากๆกับการเหยียดหยามนะครับบางคนจะคิดว่าเป็นการเหยียดหยามบางคนก็จะคิดว่ามันเป็นท่าทางในเกมที่ทำให้เกมเนี่ยมีระบบที่ทำให้สนุกมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีบางท่าที่ทำให้คนเขาด่ากันเว้ยเช่นท่าปาดคอท่าเต้นไก่ถูกไหม แล้วก็ท่าเหยียบกล่องศพนั่นแน่ คือส่วนมากเนี่ยคนส่วนมากเลยนะอันนี้ผมมองคนส่วนมากนะเขาเนี่ยชอบดราม่าเกี่ยวกับเรื่องท่าทางในเกมกันเว้ยคือถ้าสมมติว่าผู้เล่นยุคใหม่ๆเนี่ยที่เข้ามาเติมในเกม Free Fire เนี่ยมองเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมมองว่าเกมนี้จะน่าเล่นมากขึ้นครับเพราะว่า การด่ากันก็จะมีน้อยลงถูกไหมเพราะว่ามันเป็นแค่ท่าทางในเกมเว้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่าคุณหมั่นไส้เขาคุณก็แค่ฆ่าเขาให้ได้แค่นั้นเองคุณไม่จำเป็นต้องไปด่ากันด้วยซ้ำไม่จำเป็นต้องมาโพสในกลุ่มเพื่อด่ากันแล้วแท็กชื่อกันมา คือบางอย่างดราม่าเนี่ยมันอาจจะจบลงได้ด้วยเรื่องง่ายๆแค่คำว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอก ถ้าสมมติว่าเราฆ่าเขาได้ก็คือแค่นี้จบถ้าเราฆ่าเขาไม่ได้ก็คือเขาเก่งกว่าคือมันมีแค่นี้เองเว้ยประเด็นน่ะถูกไหม ถ้าถามผมนะครับว่ายุคสมัยไหนมันน่าเล่นกว่ากันเว้ยระหว่างยุค CG กับยุค RUOK ถูกไหมผมมองเลยว่าทุกยุคมันน่าเล่นหมดเว้ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือยุค CG เนี่ยมันก็เป็นยุคเก่าส่วนยุค RUOK มันคือยุคใหม่ถูกไหมระหว่าง2ยุคนี้มันถูกการพัฒนามาโดยตลอดเว้ยสำหรับตัวเกมนะครับก็จะมีชุดใหม่ท่าเต้นใหม่รถใหม่นะครับรวมถึงปืนใหม่ที่มันจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เกมนี้มันน่าเล่นเรื่อยๆเพราะว่ามันมีสิ่งใหม่ๆคอยพัฒนาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้เนี่ยมันไม่น่าเล่นก็คือผู้เล่นบางกลุ่มนะครับผู้เล่นที่คอยแต่จะแซะคนอื่นคอยแต่จะเหยียดหยามคนอื่นคอยแต่จะดึงดราม่าการซ้ำศพลองคิดซะว่าการซ้ำศพคือเรื่องเล็กๆน้อยๆดูดิลองคิดแค่ว่าเฮ้ย ก็เขายิงเราได้เขาอยากซ้ำเราก็ปล่อยเขาทำไปเราก็แค่ไปเริ่มเกมใหม่ถูกปะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยยิงเขาได้แต่คนคนนั้นอ่ะเคยปาดคอเราที่หน้าล็อบบี้อ้าวการนี้เป็นการล้างแค้นอีกก็ซ้ำมันไปจบ คือประเด็นการล้างแค้นก็คือจะจบแค่นี้เว้ยนั่นคือสิ่งที่ควรจะทำนะครับไม่ใช่ว่าคุณแพ้เขาคุณโดนเขาซ้ำศพคุณไปเชิญเขามาด่าเขาเปิดไมค์ด่าเขาคุณลองคิดดูนะการที่คุณเปิดไมค์ด่าเขากับเขาแค่ซ้ำศพในเกมอะแบบไหนที่มันผิดกว่ากันเว้ยเขาแค่ยิงกล่องศพในเกมอะเขาไม่ได้เปิดไมค์เพื่อด่าคุณด่า เขาเรียกว่าถ้าแบบหนักๆเลยแบบด่าพ่อแม่คุณอะไรเงี้ยคือมันแรงมากด้วยการที่คุณไปเปิดไมค์ด่าเขาอะ เขาแค่ซ้ำศพในเกมนะครับถ้าเรามองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยได้ของแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นและสังคมมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ในมุมมองของผมนะใครจะคิดต่างของผมก็ไม่เป็นไรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับผมคอมเมนต์นี้เนี่ยเขาบอกว่าเกมมันเนี่ยต้องพัฒนาไปต่อนะครับผมไม่งั้นเนี่ยคนก็เลิกเล่นกันหมดนะครับลองคิดในแง่ของผู้พัฒนาดูสิอะไรซ้ำๆเดิมๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อนะครับอย่าดราม่านะครับผมไม่ได้เข้าข้างทีมงาน Free Fire เลยแค่ออกมาพูดตามความจริงนะครับตอนนี้เนี่ยภาพเกมก็สวยขึ้นเยอะนะครับส่วนเรื่องที่เห็นคนเขามาพูดกันเนี่ยของใหม่มาทุกวันเลยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะเขาไม่ได้บังคับให้เราเนี่ยต้องเติมนะครับคือถ้าอยากได้ก็เติมเองนะครับส่วนใครที่มองว่าเราไม่มีทุนเนี่ยก็ไม่ต้องเติมก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับอย่าคิดแง่เดียวนะครับผมลองคิดหลายๆมุมดู สำหรับคอมเมนต์นี้เนี่ยบอกเลยว่าก็เหมือนที่ผมบอกนะครับคือเกมเนี่ยมันถูกพัฒนามาโดยตลอดทุกยุคสมัยเนี่ยล้วนน่าเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นตัวผู้เล่นเองนะครับที่คอยหาดราม่ามาถมถุยกันในภายในเกมนะครับอันนี้คือ เหนื่อยใจว่ะไปคอมเมนต์ต่อไปครับนี่คอมเมนต์เหมือนที่ผมบอกเลยทุกวันนี้ไม่กล้าลงไปเล่นแล้วครับวัยรุ่น FF เนี่ยถามหาแต่ดึงหัว คือเหมือนผม stream เลยพี่ครับพี่ดึงหัวให้ผมดูหน่อยครับพี่ครับเมื่อไหร่พี่จะขึ้น Grand ครับคือยังไงวะ คือมันจะต้องยิงหัวให้ดูทุกเกมเลยเหรอหรือยังไงหรือแบบคนที่เล่น Free Fire จะต้องยิงหัวเก่งทุกคนเลยเหรอถูกปะ คือบางอย่างคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตามคนอื่นก็ได้เว้ยเราเล่นในสิ่งที่เราชอบอะทุกคนเหมือนยุคแรกๆที่เราเล่นกันอะใครเล่นยุคแรกลองพูดมาดิว่าไม่เคยสับ scope อะ แล้วถามจริงว่าตอนที่ทุกคนสับ scope อัดตัวมันสนุกปะผมอะโคตรสนุกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคของเต๋า CG หรือว่าน้องปื้ม RUOK นะครับเราต้องมองก่อนว่าเราอย่าโทษที่ตัวบุคคลนะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยตอนนี้มีบางคนเนี่ยที่งอแงแล้วโทษที่ตัวบุคคลนะครับว่าเฮ้ยทำไมยุคพี่เต๋ามันดีอย่างงู้นและทำไมยุคของน้องปื้มมันไม่ดีแบบนี้นะครับเราอย่าโทษที่ตัวบุคคลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่2คนนี้ที่เป็นคนทำให้สังคมเกมเปลี่ยนนะครับมันเกี่ยวกับทุกๆคนที่อยู่ในเขาเรียกว่ากลุ่ม community ของเกม Free Fire นะครับที่ทำให้เกมมันเปลี่ยนนะครับสังคมเกมจะเปลี่ยนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นภายในเกมเว้ยไม่ใช่แค่2บุคคลที่ทำให้เกมมันเปลี่ยนนะครับอย่าไปโทษที่ตัวบุคคลนะแล้วก็ถ้าถามว่าในมุมมองของพี่หมูเนี่ยรู้สึกยังไงกับสังคมเกมไม่ว่าจะเป็นยุคเก่ากับยุคใหม่นะครับผมบอกเลยว่ายุคไหนก็สนุกเหมือนกันเว้ยเพราะว่าเกมเนี่ยถูกการพัฒนามาโดยตลอดนะครับมีสิ่งใหม่ๆคอยมาเติมในเกมให้เราเนี่ยไม่เบื่อนะครับเลยทำให้เราเนี่ยอยู่กับเกมเกมนั้นไปเรื่อยๆนะครับแต่สังคมเกมเนี่ยต้องช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะคอยแต่เหยียดหยามในเกมยกเรื่องดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับมาทำให้สังคมเกมเนี่ยมันแย่ลงไปเรื่อยๆเว้ยเรื่องการซ้ำศพเนี่ยถ้ามันมองข้ามได้ก็มองข้ามมันไปนะครับไม่ใช่ว่าเล็กๆน้อยๆก็แคปมาลงในกลุ่มแล้วก็มาลุมแบบมาลุมด่ากันนู่นนี่นั่นหรือถ้าไม่แคปมาลงในกลุ่มก็เลิกนะครับเลิกนิสัยที่ชวนเขามาด่าเว้ยถ้าสมมติว่าความแค้นในเกมเนี่ยก็ให้มันจบในเกมเว้ยถ้าสมมติว่าเขายิงคุณได้เขาก็แค่ซ้ำคุณถูกป่ะถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยไปยิงเขาได้คุณก็ซ้ำเขาหรือว่าคุณอาจจะไม่อยากซ้ำเขาก็ปล่อยผ่านไปเว้ยไม่ใช่ว่าพอไม่พอใจก็จบเกมแล้วเชิญเขาไปด่าแบบนี้คือพยายามที่จะไม่ทำนะครับอันนี้คือผมอยากให้ทุกคนแบบมองว่าการให้อภัยเนี่ยคืออาจจะเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยอาจจะทำได้หรืออาจจะทำไม่ได้แต่ถ้าให้พยายามทำเนี่ยคือไม่อยากให้ทุกคนมาโพสต์ด่ากันในกลุ่มอีกเว้ยคือมันเป็นอะไรที่ทำให้เกม มันต่ำลงอ่ะ ถ้าพูดในมุมมองของคือเกมมันต่ำลงโอเคป่ะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำคลิปนะครับให้ทุกคนได้ดูอีกในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสำหรับวันนี้ เจอกัน แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู